อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็น ถ้าเหม็นแอฟจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม พี่ป๊อปฝาก
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
เดี๋ยวพี่ป๊อปฝากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็น เห็นเอาน้ำหอมไหม
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่าวาเลนไทน์ปีนี้หวานกันสุดๆเลยล่ะค่ะ กับการไปดินเนอร์ด้วยกันสำหรับคู่ของแอฟทักษอรและหนุ่มรุ่นน้องนนกุล และยังมีน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยของสาวแอฟอยู่ด้วย เรียกได้ว่าน่ารักหวานเจี๊ยบมดขึ้นหน้าจอสุดๆค่ะและนอกจากนี้ก็ยังได้มีดอกไม้ช่อโตให้กันอีกด้วยล่ะค่ะ และที่ทำเอาแฟนๆเอ็นดูสุดๆ เนื่องจากหนุ่มนนกุลค่ะได้ลงคลิปการทำ challenge จุ๊บหัวแฟนสาว ซึ่งนนกุลค่ะได้ถามแอฟว่าเสื้อของเจ้าตัวเหม็นหรือไม่ ซึ่งสาวแอฟก็บอกค่ะว่าไม่เหม็นแต่หนุ่มนนกุลก็ยังไม่ละความพยายามค่ะ ให้แอฟลองดมเสื้อตัวเอง แต่สาวแอฟก็บอกว่าไม่เหม็น และช็อตหนุ่มนนกุลสุดๆค่ะ เมื่อสาวแอฟบอกว่าบอกว่าไม่เหม็น เหม็นเอาน้ำหอมไหม ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาค่ะ ก็ได้มีแฟนๆ แห่เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แซวหนุ่มนนกุลกันเสียยกใหญ่เลยทีเดียวจ้า